นี้นะคะเอารถมาเช็ค MOT แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟร้านไปทาน breakfast ที่ Garden Center ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เป็นเส้นทางนะคะ เส้นทาง อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไป Garden Center ค่ะ เพราะว่าเราเอารถมาไว้ที่การาจแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกิน breakfast กันนะคะ ไปจิบกาแฟที่ Garden Center นะคะ ไปเลยค่ะ MOT ก็คือการตรวจเช็คระยะรถประจำปีนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะมี ต้นไม้ วันนี้นะคะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ 3 องศา อันนี้ก็จะเป็น ลูกไม้นะคะ ในช่วงฤดูหนาวนี้ สวยดีนะคะ เขาเป็น ไม่ใช่ดอกนะคะ แต่คือผลนี่ ล่ะ อุ้ย หนาวหนาวนะคะ อากาศเย็นบืดเย็นเจี๊ยบเลยนะคะนี่ <laughs> เอสกิโม
Sing along to the radio.
ตรงนี้จะเป็นเส้นทางปั่นจักรยานด้วยนะคะ มีฝั่งนี้แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยนะคะ เราเดินมาถึงสะพานนะคะ สะพานใหม่ ข้าม River Street นะคะ นี่ก็จะเป็นวิว ด้านล่างนี้ก็จะเป็นถนนที่เป็นไป อีกที่หนึ่งนะคะ นี่ เราเดินมาถึงกลางสะพานแล้วนะคะ นี่เป็นแม่น้ำแล้วก็ เราจะ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่ง เราจะเดิน พอลงจากสะพานนะคะ เราจะเดินเลียบไป ริมแม่น้ำนะคะ จะเป็นเส้นทาง ตรงนั้นที่เราเห็นคนเดินอยู่นะคะ คนเดินจูงหมาไปนั่นแหละเราจะเดินเลียบไปตรงนี้นะคะเลียบไปเลียบไปแล้วก็จะไปถึง Garden Center นะคะ จะไปหาอะไรกินกันค่ะ นี่เราเดินมาจากบนสะพานนู้นนะคะ เรากำลังจะเดินเลียบ ริมแม่น้ำไป ก็เป็นทางเดินนะคะที่จะเดินลัดเลาะไปริมแม่น้ำนะคะแล้วก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติได้ยินเสียงน้ำไหลลำนะคะ หนาวมากนะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> ขนาดเดินมาคิดว่าแบบ จะช่วยให้อุ่นขึ้นนะคะมือยังหนาวยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะคะ บรรยากาศดี นี่จ้ะเดินชิลๆเลย ได้ยินเสียงน้ำไหมคะทุกคน บ้านแถวๆนี้นะคะจะเป็นบ้านที่แบบเห็นวิวแม่น้ำสวยๆแล้วก็บ้านหลังใหญ่สวยด้วยนะคะเป็นบ้านแบบ Welcome to Kelso นะคะ ตรงนี้เราก็จะมองเห็น Abbey ด้วยนะคะ Abbey ก็คืออันนี้นะคะที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ต้นไม้บังอยู่นะคะ นี่ก็ ถึง Garden Center แล้วอันนี้ก็จะเข้าเมืองนะคะ Field Garden Center โอเค Welcome to Mayfield Garden Center นะคะ and Coffee Shop Let's go โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศนะจ๊ะ เข้าไปกันแล้ว Let's go สวยๆทั้งนั้นเลย Very pretty สวยมาก คิดถึงภูเรือเลยนะคะ ที่ภูเรือเนี่ยเป็นแหล่งปลูกต้นคริสต์มาสนะคะแล้วบ้านปุ้ยอยู่เพชรบูรณ์ก็คือแบบเราจะไปเที่ยวที่ภูเรือกัน ค่อนข้างบ่อยแล้วก็ ไปดูสวนต้นไม้แบบ นี่เลยนึกถึงเลยนะคะแต่ที่นี่ บ้านเราภูเรือต้นละ20อันนี้7ปอนด์50นะคะก็คูณ44ไปเลยจ้า แต่สวยนะ ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นระหว่างทางที่เราจะไป ในคาเฟ่นะคะ มีของขายเยอะแยะเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้น ค่ะ ถึงคาเฟ่แล้วนะคะทุกคน The Tropical Cafe เอาละค่ะ เราก็จะไปสั่ง อาหารเช้าของเรา เมนูมีอะไรบ้าง นี่นะคะเดี๋ยวเราจะ เป็นอันนี้เป็น breakfast นะคะ Garden breakfast egg your way Coffee ราคาเดี๋ยวเรา ก็จะไปทานกันนะคะว่า จะทานอะไรดีกินอ่ะ Yummy brownie ตอนนี้นะคะเราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเรามาหาที่นั่งนะคะ ก็เดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟนะคะ ปุ้ยสั่งเป็นGarden Breakfast ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีอะไรในนั้นบ้างนะคะ แล้วก็สั่งกับลาเต้นะคะลาเต้ ใช้กาแฟของอีลี อร่อยอร่อยเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ข้างนอกก็ประดับไฟสวยๆ ข้างในก็ประดับสวยนะ จ้า นี่นะคะ Garden Breakfast นะคะ มีเบคอน มี sausage แล้วก็มี bean มี toast นะคะ <laughs> มี tomato ด้วยนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ เอาละค่ะทุกคนคะ ได้เวลาที่เราจะหม่ำกันแล้วละค่ะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะ เรามาทานไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ เป็น butter ของเลอพา ไปเลือก brown bread นะคะ แบบเป็นโฮลวีตขนมปังโฮลวีตเพื่อสุขภาพ healthy healthy ที่คาเฟ่ของ Garden Center นะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่ popular มากในเมืองเคียวโซนะคะ ก็จะมีคนมาแบบว่าทานอาหารที่นี่เยอะมากนะคะ แต่ละวันเนี่ยคือเขาเปิดคาเฟ่เปิดตั้งแต่เช้านะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดกี่โมงนะคะ แต่ว่าก็น่าจะประมาณ9โมงเช้านะคะ แล้วปิดอีกทีสำหรับ คาเฟ่นะคะ น่าจะประมาณ4โมงครึ่งหรือ5โมงเย็นประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะมีเสิร์ฟอาหารเย็นด้วยนะ นี่นะคะ ไฮ เบคอนน่ะเบคอนน่าทานมากอะเย้ายวนมาก เบคอนนี่นึกถึงเด็กๆนะคะ อาลี่กับน้องเอลซ่านี่ชอบมากค่ะ แต่ dip นิดนึง เบคอน อร่อยค่ะ อร่อยมากทุกคน แล้วเขามีแบบว่า ทอดใบอะไรนะ เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าใบอะไร ถ้านึกถึงบ้านเราก็ทอดใบโหระพา เอ้ยใบกะเพรานะคะ อร่อยอ่ะ ซอสเซจค่ะ มะเขือเทศค่ะทุกคน อร่อย แต่ว่าถ้ามีให้เลือกข้าวกะเพรานะคะ ก็ข้าวกะเพราชนะเลิศค่ะ หวังว่า สำหรับวันนี้ทุกคนจะ enjoy กับคลิปที่ปุ้ยพา เดินจาก การาจนะคะ ก็คือเอารถไป ตรวจเช็คระยะนะคะ แล้วก็เดินจากตรงการาจนะคะ มาที่ Garden Center คงจะสนุกสนานไปด้วยกัน แล้วก็อิ่มอร่อยกับอาหารเช้าใน เช้านี้ของปุ้ยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ